พบกับพวกเรานะฮะ TNP Review นะฮะ กับ โหมดขิงอยากบวกในโซนของ Buddyfight นะครับ จะเป็นรอบนี้จะเป็น ฝั่งขวาจะเป็นเบลโซเลครับ ฝั่งซ้ายจะเป็น ภาคีมังกรสายสัมพันธ์นะฮะคือของภาคใหม่นั่นคืออากิ
อากิตูด
อ่า
โตะนั่นเอง
อาคิลิงแล้วกันนะ ง่ายๆดิ
อืม
อ่าพร้อมไหม
ไอ้เหี้ย
อะไรอ่ะ
หนึ่ง เออ
เอ้ยเหมือนเดิมเลย
เริ่มหลังเลย
อ๋อได้หนึ่งคู่
ไม่หกไม่ตาที่แล้วผมก็หกเอ้ยตาที่แล้วผมหนึ่ง
บอลโซเลจะเป็นฝ่ายเริ่มก่อนนะครับ คอนเซ็ปต์บอลโซเลง่ายๆครับลง buddy ได้จบครับ
ไม่จบนะพี่บางที
ลงไม่ได้ก็แพ้ไง
อะไรก็ได้ที่ต้องการยิงกันตอนเนี้ย
อ๋อ
เอ้ยมันก็ยกอยู่ดีนี่หว่าเราต้องลงสองใบกันยิงกันยก
ไม่มันตัวเดียวกันกันยิงเดียวตัวเดียวกัน
เอาเหรอ
เออมันกันกันได้สองอย่าง
แล้ววางไว้ตรงกลางแม่งเลย มันก็ยิงไม่ได้แหละ
อ่าร่างแห่งไม้ตายบาลดากอน
เดี๋ยวเดาเดาเดา
จ่ายพลังชีวิตหนึ่งหน่วย
ขอคอสจ่ายพลังชีวิตหนึ่งหน่วย
เลือกสาม gauge หรือ search item
ดึกดึกเออได้แค่นั้น
ทำเจ็ดทำเจ็ด
เดี๋ยวเราค่อยมีคำถามหลังคลิปนะฮะว่าไอที่อยู่บนมือทำไมไม่ลงมาก่อนครับ
อะไรวะ
ไม่ใช่
มึงเห็นที่อ่ะ
นี่ไงใช้ตอนนี้ไง
อ๋อโอเคโอเค
แต่แต่เจ็บเจ็บไหล
อันนี้มันเข้าสู่สนามจ่ายหนึ่งไลท์
เห็นไหมก็ใช้ได้เหมือนกัน
ได้ได้ใจหนึ่ง life search บอลโซเลที่เป็น
เสิร์ฟบอลโซเลย
monster หรือมอนไม้ตายนะครับ
สรุปไม่ได้ใส่
ไป search บอลโซเลเลยมอนไม้ monster หรือมอนไม้ตายก็ได้ไปหมด
เสิร์ฟไซส์หนึ่งก็ได้ใช่ไหมไอ้ไซส์สูงก็ได้ใช่ไหมโซเลนะ
ได้ เขียนบอกไซส์ไปว่ามันจะไม่ได้ระบุไซส์นะ
อ่
ชาร์จเกตจั่ว
แต่ได้
ามันทำอะไรได้วะ
ชาร์จเกตจั่วไง
เกตจั่ว
ใช้ gauge จั่วได้ turn ละครั้งใน main phase และ at final phase
Final Phase เจ๊ก็งงว่าใช้ใน final ทำไมวะอ๋อลืม
ก็ลงไม้ตายไง แล้วไซส์จะลดลงหนึ่งถ้ามีไซส์สามอยู่บนสนาม
แต่กี่เกตวะ
สาม
สาม gauge ดูดกี่ใบดี
สาม ทั้งหมดเลยเหรอ
buddy call นะครับ บอลโซเลดิออส
ต้องแวะไปตีมันก่อนนะ reduce สองทุกทุกทุก damage ที่เข้าได้
เอ่อถ้าตีมากกว่าสาม damage ก็พอครับไม่ต้องแวะก็ได้
อ๋อต้องตีมากถ้าตีมากกว่าสาม damage จะ reduce สองอ๋อหมายถึงถ้า
ใช่ก็โดนตีละหนึ่ง
ไม่ใช่เลย
ใจหนึ่งเกต
สองไลท์สองไลท์
ไล่ดาบนะครับ
อ่า
จั่วตามโบบนสนาม
ดาบราชันพิพิชิตลีลิส
ดาบของดาบของ
แล้วทำไมเป็นชื่อพิชิตเลลีครับ
ดาบของไอ้นี้ใช่ปะดาบดาบของบัส
ดาบของบัส
ปลดปล่อย
ตัวตามเบอร์
จั่วสามครับ
นี่ก็หนึ่งสองสามแล้ว
จั่วตามโบบนสนาม
อืมเรียบเลย
เอาเขาไม่ได้นอนนะไอที่จะนึกจะพูดอะไรอยู่ก็หลุดออกจาก
ดูจากมือฝั่งบาโซเลนะครับคิดจะเล่นท่าใหญ่อยู่แล้ว
อ่า
มี
ได้เกตหนึ่งไลครับ
สังเกตเด้งไหล
นี่เจ้าเคยเล่นไลเทมาหรือเปล่าวะเนี่ย
ขุดได้มันอ่ะ
แล้วต้อง ยังต้องมานั่งอ่าน
มีพอตัวเล็กในหลุมป่ะ
มีมีไม้ตะไอมีไอมีไอเทม
อ๋อมี มี มีไอเทม ก็ขุดใบ
ขุดการ์ดหนึ่งใบขึ้นมือครับขุดตามนะฮะแต่จะใช้ได้
ขุดไปใช้เทิร์นหน้า
turn หน้านะครับ turn นี้ใช้ไปแล้ว
แอแท็ก ตามคี
สามคีย์ไปแล้ว
ก็เทิร์นจั่วครับ
ฝั่งภาคีเตรียมแหวนแหวนแล้วนะครับ
คิดก่อนจะแวนท่าไหน ชาร์จจั่ว
ได้แหวนสิ อีกกระร้องเฮ้ยเลยครับ
ต่อโซ่
มาลงถอดโซครับดีแชร์
ลงครับ
ถอดโซ่
ถ้าเออเออใช่ถอดโซ่
อะ
แล้วก็
ไปง่ายจังวะ
ถ้าเกิดว่าลงแล้วมีอะไรวะ
ก็มันเป็นดีแชร์ไง
ถ้าเมื่อเอามาเข้าสู่สนามชาร์จเกตจั่ว
ได้เกตจัว ดีแชร์ของใบนั้นคือเพิ่ม defense
เฮ้ยถอดโซ่
เหลือง
ถอดแบบทอด
เออไปดีแชร์
หมดแล้วหมดแล้ว
ถอดโซ่
ได้เกตกับจัวนะครับ
ชาร์จเกตจั่ว คนนี้ครับ
พักใหม่ดีหน่อยเทคมาลงจัวส่วนใหญ่ไม่มีบอลเปิดเทิร์นนะครับ
โม่สองครับ ชาร์จเกต ได้ครับ
เมื่อกี้ไล่อะไรครับ
นี่ไง เนี่ย
ฮะ
โม่สองจุเอ้ยโม่สอง
ใบไหนนะ
นี่ไง
ใบล่างอะใบล่างเลือกไอเชนโบสองใบเลือกโว้ย
เออ เอาไม่ได้เลือกเหรอ เออเอากลับไปก็ได้ เล่นผิดไปจอดเดียวเอง
เอาเกตกลับไปด้วย
เกตใบเดียวนะเอาเกตกลับด้วยเหรอ
เออก็มันให้เลือกการ์ดสองใบ
ผมก็เลือกนึกว่าโม่สอง
มอนในเชนโบสองใบมอนปะ
มอนมอนมอน
บอลเชนโบสองใบ
อ๋อผมจำสลับกัน
แล้วได้หนึ่งเกต
ตีบอกว่าวะ ไม่รู้อะ คิดแป๊บนึง ดีแล้ว อ่ะเออเกต อ่าบอกว่าจั่วตาม
เออหมอนดีแท้
โจตามมอนเตอร์ดีแชร์บนสนาม
ตอนหนึ่งใบ แล้วก็เด้ง life ตามที่เด้ง life ตามมอน monster ตัวสามเด้งสาม ครบยังวะ
อ่า อ่าฮะ
อืม
ยัง
ไม่ได้เธอละครั้ง
ยัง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 
ใช่ไม่ได้เธอละครั้งเด็กจะหมดเอานะ
ตัวห้ามยิง ไอตัวห้ามยิงไปไหนแล้ว
ตัวห้ามยิงหัวเขียวๆอ่ะ
เอานี่เจอแล้ว
ดูมันไม่ตื่นเต้นเลยฮะ
นี่ไงมันใส่งานเสร็จแล้วเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จนานแล้ว
แวะไปรับพี่เจ้หน่อยดิ
อืม
ไปไม่ไป ตรงไหน
บวกที่แปด
กลาง ฮะ
บวกที่แปด
ตรงไหน
ฝั่งอีฝั่งของนนท์
ทำอะไรได้
อ่าบวกคี
ไก่ยิงก็ยิงกบาลพีเทา
แล้ว คือจะลงให้ได้แหละกูว่า
เฮ้ยยังไง
ใครเจอจ่ายค่าน้ำมันให้ไง โอ้ไอเธอไอเทสลงอะไรเต็มเลยล่ะครับน่ะ
ก็ให้พวกกูออกค่าน้ำมันให้
มึงได้สองเกตเอาออกไปก่อนไม่เกี่ยวกับคอคอร์ส เอา ใบนี้เข้า ห้ามยิงห้ามยก
ไหนก็ได้ตามรูปอ่ะ
นี่ใบนี้บวกดีฟ นี่บวกคี นี่เด้งไลท์
เดี๋ยวเดี๋ยวคอร์สเกินหรือเปล่า
หนึ่งสองสามสี่สี่ใบ
เขาเอาเขากี่ใบหกใบไหมฮะ
ไม่เกิน
ไม่เกินหกใบ
ไม่เกินหกใบไม่เกินหก
บนสนามก็ drop รวมกันเอาเขาไปกี่ใบเอ่ยหก
หกใบ
มันไม่ต้องครบหกก็ได้
อืมแม้แต่ต้องมีทั้งสนามและหลุมไง
ก็ค่อยอย่างละใบยังต่ำ
อืมแล้วตามเขาจะระบาย
แอทแทก
คิงอิโต้ลงตัวเป้าไม่ได้
ทำอะไรไหมแอทแทก
ไม่ใช่ห้ามยิงห้ามยก
ใช่
เออ
ดีฟ
แปดพัน
ตี แล้วก็เมื่อตีดีแชร์จากในโซมันบอกว่าตีแล้วได้ดีแชร์ทั้งหมดคนนี้บอกว่าเมื่อตีเด้งสองไลท์มีสองใบเด้งสี่ไลท์
อ่า
มีอะไรไหมไม่มีแล้ว แล้วก็ใบนี้บอกว่าได้ double attack
อ่าฮะ
ตี
กี่คีวะ
สามคีใบนี้ใบนี้แจกคีเด้งสี่ life
ว้าว
โอ้ยแรงเกิน
สุดยอดไปเลย
หนึ่งคี
อ้าวแล้วทำไมนั่นมันเบาอ่ะ
คี ตัวหนึ่งนะ หนึ่ง
หกใบ
ดราก้อนตอนนี้ยังไม่ไล่อะไรกันเลยนะครับ
ไอ้นี่มันมีดีแชร์มันจะไปเชื่อดีแชร์ลุกไม่ได้ใช่ไหมพี่
หมายถึงอะไร
ถ้าใช้เนี่ยมันลุกได้ลุกไม่ได้
หมีมันมีดีแชร์นะไม่เห็นนะ
แย่หมดแล้ว
หมี
ยังไม่อ่านเลย
โซไม่กอด
อ๋อเห็นเพิ่งเห็นดี
เฮีย
ใช่ครับ
ตาย
อย่าพึ่งดิ
เป่านกหวีดครับ
ตาย ตาย
ลุก
ทั้งสนาม
ดีแชร์ ลุกดีแชร์
ตายตายตาย
ยกสนามสามคีไป
สามคี
ตูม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 ตายก็จบกันไปแล้วนะครับระหว่าง บาโซเลกับต้องตื้อทีหนึ่งเป็น
เออ
บาโซเลกับ
เติมไปหลายทีแล้วพี่รู้ป่ะ
<laughs> กับภาคีมังกรสายสัมพันธ์นะฮะ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด
ภาคี
subscribe ได้ครับติชมกันได้ครับน้องเขาเพิ่งเริ่มเล่นนะฮะเชิญได้ครับ
ฮะ
ใช่ใช่ใช่บาโซเลเพิ่งเริ่มเล่น
อ่าแล้วก็ วันนี้ ไว้ก็เอ้ยไม่ใช่ อ่าวันนี้ก็พอแค่นี้นะครับสวัสดีครับ
แหวน